หุ้นนะคะประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะตลาดหุ้นไทยของเรา เอ่อในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงผันผวนอยู่ในกรอบ downtrend อยู่นะคะแรงเหวี่ยงวันนี้ก็อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงสลับทั้งแดนบวกแดนลบนะคะปัจจัยภายนอกเอ่อโดยรวมถือว่าอิงทางด้านบวกนะคะเอ่อดูเรื่องของข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดของสหรัฐที่ออกมาคือตัว จี ดี พี ไตรมาสที่สามเนี่ยออกมาดีกว่าที่คาดนะคะเพราะว่าเอ่อออกมาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบเกือบสองปีนะคะแล้วก็ดีกว่าที่คาดมากนะคะตลาดคาดไว้แค่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนั้นก็ถือว่าเป็นเซนติเมนต์ในเชิงบวกต่อภูมิภาคอยู่นะคะแต่ว่าปัจจัยภายในของเราเองที่ยังคงกดดันโดยเฉพาะประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ยน่าจะทำให้เรามีกรอบ การปรับขึ้นที่ค่อนข้างจำกัดนะคะแล้วก็ยังถือว่ายังคง sideway อยู่ในกรอบ downtrend อยู่นะคะ ก็ต้องติดตามในประเด็นเรื่องการเมืองต่อเนื่องโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางพรรคประชาธิปัตย์มีมติเป็นเอกฉันท์นะคะว่าจะไม่ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ของปีหน้านะคะในขณะที่ทางกกต.เองก็พร้อมที่จะเปิดรับสมัครการเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อในระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะคิดว่าคงมีความยืดเยื้อทางด้านการเมืองเกิดขึ้นจากการที่กลุ่มปปสเนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยต่อการเลือกตั้งนะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่สองกุมภาพันธ์นี้นะคะแล้วก็ยังมีการระดมมวลชน ทำกิจกรรมในการ ในในรอบกรุงเทพอยู่ค่อนข้างมากในหลายแห่งด้วยกันนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ จับตาดูเรื่องของการ ลงสมัครการผู้สมัครที่จะเข้าลงสมัครการเลือกตั้งนะคะว่าจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือไม่ท่ามกลางการชุมนุมประท้วงของกลุ่มปปสนะคะก็ยังคงต้องจับตาสถานการณ์ทางด้านการชุมนุมรวมไปถึงเรื่องของท่าทีของรัฐบาลต่อไปนะคะเรื่องของแรงขายของต่างชาติก็ต้องยอมรับว่ายังคงขายอยู่ต่อเนื่องนะคะแต่ว่าปริมาณก็เริ่มลดน้อยลง คาดว่าจะเป็นเรื่องของ การเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวนะคะในช่วงปลายปีนะคะแรงขายตรงนี้ก็จะน้อยลงไปบางส่วนในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีนะคะก็คิดว่าแรงขายตรงนี้น่าจะดูอ่อนลงแล้วก็ผู้ที่จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นก็คงเป็นกลุ่มกองทุนทั้งหลายนะคะทั้งแรงซื้อของกองทุน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยส่วนหนึ่งนะคะในช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นในเรื่องของการทำราคาปิดบัญชีหรือว่า window dressing นะคะที่โดยมากมักจะเกิดขึ้นในไตรมาสที่สี่นะคะตรงนั้นน่าจะเข้ามาช่วยหนุนตลาดได้บ้างนะคะแต่ในในระหว่างทางคิดว่าคงจะมีความผันผวนค่อนข้างเยอะถ้ามองในระยะสั้นวันนี้เรายังมองเทรดอยู่ในกรอบ หนึ่งสามสองศูนย์ หนึ่งสามหกศูนย์ อยู่นะคะ หุ้นที่อยู่ในพอร์ตระยะสั้นเนี่ยเราคงไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อวานเอ่อเมื่อวันศุกร์เนี่ยให้ take profit ตัว ฮาน่า ออกไปนะคะได้กำไร ห้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ราคาที่ตั้งไว้ที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ นะคะแล้วก็วันนี้ปรับเข้ามาแทนหนึ่งตัวก็คือตัวไทยออยล์นะคะตัวนี้มองในเชิงเทคนิคมองหน้าลุ้น rebound ต่อนะคะหลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยเห็นแรงซื้อเข้ามาจากเขตขายมากเกินไปนะคะแล้วก็ มี volume เข้ามาค่อนข้างหนาแน่นนะคะก็ให้เราทำกำไรแถวหกสิบสองบาทนะคะในส่วนของหุ้นที่ถือต่อนะคะก็จะมีตัว เอส ซี บี แล้วก็ตัว วี จี ไอ นะคะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะเมื่อวันศุกร์ก็มี Take Profit ตัว ฮาน่า ในทำนองเดียวกันนะคะแล้วก็มี Cut Loss ตัว วี จี ไอ ไปด้วยนะคะลงไปแตะ สิบบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ดีดตัวขึ้นมานะคะ ในส่วนของตัวอื่นๆที่นำเสนอเข้ามาเพิ่มเติมนะคะมีสี่ตัวนะคะมีตัวแรกคือตัวปตท.สผ.นะคะตัวนี้เราแนะนำจากเรื่องของการที่ มีปัจจัยทางฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงฤดูหนาวนะคะทำให้ความต้องการน้ำมันเนี่ยสำหรับการทำความร้อน ก็ดูเหมือนน่าจะมีแนวโน้มผลักดันราคาให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะในส่วนของสผ.เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหนุนปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นจากแหล่งมอนทาร่าเข้ามาเต็มไตรมาสด้วยนะคะในปีห้าเจ็ดเนี่ยก็จะเริ่มผลิตในแหล่งแอลจีเรียส่วนโครงการ ซอติก้าเนี่ยก็ จะเริ่มผลิตเชิงพาณิชย์ได้ในไตรมาสที่หนึ่งปีห้าเจ็ดนะคะปสผ.เนี่ยมีการตั้งเป้าปริมาณการจำหน่ายปิโตรเลียมในปีห้าเจ็ดเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะคะจากจากตัวเก้าเดือนในปีห้าหกนะคะก็ถือว่าจุดเข้าซื้อเนี่ยเราให้เข้าซื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทนะคะเราทำกำไรหนึ่งร้อยหกสิบแปดแล้วตัดขาดทุนที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะตัว บี บี แอล นะคะเอ่อก็มองว่าสินเชื่อเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีเติบโตสูงขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ month on month นะคะสูงกว่าค่าเฉลี่ยตั้งแต่ต้นปีที่มีสินเชื่อเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ month on month นะคะก็เอ่อมองว่าเป็นหุ้นขนาดใหญ่ตัวหนึ่งที่เป็นน่าจะเป็นเป้าหมายของกองทุนในการเข้าซื้อนะคะเพื่อรองรับการซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ในช่วงปลายปีนะคะเอ่อให้เข้าซื้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาททำกำไรหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดแล้วก็ตัดขาดทุนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะคะอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเข้ามาคือตัว Centel นะคะก็ภาพในไตรมาสที่สี่เนี่ยก็ถือว่ายังดีถึงแม้ว่ามีการชุมนุมประท้วงกันอยู่นะคะจากธุรกิจโรงแรมในสองเดือนแรกของไตรมาสที่สี่เนี่ยอัตราการเข้าพักยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงกว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ RevPAR เนี่ยก็โต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึงแม้ว่าในเดือนธันวาคมอาจจะทำให้มีอัตราการเข้าพักชะลอตัวลงบ้างนะคะแต่ว่า RevPAR ก็คาดว่าน่าจะยังคงสูงจากมาลดีฟนะคะธุรกิจอาหารเนี่ยถึงแม้ว่า Same Store Sales Growth เนี่ยจะติดลบเล็กน้อยนะคะแต่การเพิ่มขึ้นของสาขาเนี่ยทำให้ยอดขายโดยรวมยังคงโตได้นะคะแล้วก็มีการ เพิ่งเปิดแบรนด์ใหม่นะคะตัวเทนยะในปีหน้านะคะหากสำเร็จตามแผนเนี่ยก็จะเปิดแบรนด์ใหม่ได้อีกสามแบรนด์เป็นสิบห้าแบรนด์นะคะในปีห้าเจ็ดเนี่ยจะเปิดสาขาเพิ่มอีกเก้าสิบแห่งนะคะให้เข้าซื้อที่ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า เราทำกำไร สามสิบสามบาทยี่สิบห้า แต่ขาดทุน สามสิบบาทห้าสิบ นะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวไทยออยล์นะคะอย่างที่คล้ายๆกับที่พูดไปแล้วใน ในหน้าแรกนะคะก็มองในเชิงเทคนิคเป็นหลักนะคะมี volume เข้ามาค่อนข้างหนาแน่นราคาก็เริ่มฟื้นตัวเมื่อวันศุกร์ก็ปิดที่ราคาสูงสุดของบันของวันนะคะเราก็มองว่าน่าจะลุ้น rebound ต่อได้นะคะการปรับขึ้นของราคาน้ำมันน่าจะมีส่วนช่วยกำไรจากสต็อกได้บ้างนะคะ ให้เข้าซื้อ ห้าสิบแปดบาทห้าสิบ นะคะทำกำไร หกสิบสอง แล้วก็ตัดขาดทุนที่ ห้าสิบหก บาทนะคะ ตัวอื่นที่ยังคงถือต่อในหุ้นเด่นมีประเด็นมีตัว Advance ไทยคม เจ เอ็ม ที นะคะ Home Pro ที วี โอ เอ่อ K-Bank นะคะแล้วก็ตัวโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะสำหรับตัว K-Bank นี่มีการปรับจุดทำกำไรนะคะมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้น